สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะมาอธิบายแบบฝึกทักษะรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเล่มเทคโนโลยีของชั้นป .2 นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ กิจกรรมที่ 1.2 นะคะ จัดของขึ้นรถไฟ กิจกรรมนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ จัดของลงในโบกี้รถไฟตามเงื่อนไขที่กำหนด โดยระบายสีตามขนาดของกล่องลงในช่องโบกี้รถไฟอย่างน้อย 1 วิธี แต่คุณครูให้ทำทั้ง 2 วิธีเลยนะคะ เพื่อฝึกนะลูกนะ เงื่อนไขมีอยู่ว่า รถมีทั้งหมด 3 โบกี้ 1 2 3 1 2 3 สามารถบรรทุกของได้ 3 หน่วย 1 2 3 หน่วย กล่องใส่ของมี 3 ขนาดดังนี้ค่ะ สีเขียวมีขนาด 1 หน่วยก็คือ 1 ช่องใช่ไหมคะ 1 หน่วยนะคะ ต่อไปสีส้มมี 2 หน่วยคือ 1 บวก 1 ก็เท่ากับ 2 หน่วยนะคะ ถ้าขีดแบบนี้น่าจะเข้าใจมากขึ้น อันนี้ก็คือ 1 หน่วย 1 หน่วยรวมกันแล้วเป็น 2 หน่วย ต่อไปสีม่วงหรือว่า ต่อไปสีม่วงนะคะ หรือว่าสีชมพูนะคะ มีขนาด 3 เดี๋ยวเรามาทำข้อที่ 1 กันเลยนะคะ เด็กๆเขาบอกว่าให้เราเนี่ยจัดของ 4 กล่องดังต่อไปนี้ มีกล่องที่ 1 2 3 4 4 กล่องนี้มีสีเขียวแล้วก็สีส้ม สีเขียว 1 หน่วย ตรงนี้ถ้าให้เข้าใจง่ายที่สุดคุณครูขออนุญาตเขียนหมายเลขนะคะ กล่องนี้กล่องที่ 1 ค่ะ กล่องที่ 2 กล่องที่ 3 กล่องที่ 4 นะคะ นี่นะคะ หรือว่าเราอาจจะเขียนว่า แบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อให้รู้ว่ากล่องนี้เป็นหมายเลข 3 นะคะทีนี้เราจะลองจัดของลงไปในโบกี้ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาจัดของลงในโบกี้นะคะ แต่เมื่อเราจัดของแล้วแต่ละโบกี้เนี่ยต้องให้ครบก่อนถึงจะใส่โบกี้อื่นได้นะคะ เราจัดเลยอย่างเช่นตัวอย่างเช่นวิธีที่ 1 เราเอาสีเขียวกล่องที่ 1 มาใส่ก่อนคือใส่ช่องนี้ได้เลยเพราะว่ามันมี 1 หน่วยนะคะ 1 หน่วยตรงกันพอดี1 หน่วยนะคะ เหลืออีก 2 โบกี้ ถ้าเราเอาหมายเลข 2 เข้าไป ตั้งตรงนี้เหลืออีก 1 โบกี้หมายเลข 3 และหมายเลข 4 ที่มีอยู่ 2 หน่วยใส่เข้าไปได้ไหมลูก มันใส่ลงไปไม่ได้ ดังนั้นเราจะต้องเลือกของที่มีขนาดพอดีเหลืออีก 2 หน่วย มีอะไรบ้างคะ เมื่อกี้สีส้มมีขนาด 2 หน่วยก็คือกล่องที่ 3 และกล่องที่ 4 เลือกเอามาใส่ 1 กล่อง คุณครูขออนุญาตเอาหมายเลข 3 มาใส่ค่ะ3 มี 2 หน่วยใช่ไหมคะ ใส่ลงไปเลยเลข 3 มี 2 หน่วย จากนั้นเราก็ระบายสีให้เหมือนกัน ตอนนี้ 1 และ 3 ได้ใส่ลงไปในโบกี้ที่ 1 เรียบร้อยแล้ว เหลืออะไรอีกลูก เหลือกล่องที่ 2 และกล่องที่ 4 ใส่ลงไปในโบกี้ที่ 2 ได้เลย ยกมาค่ะ หมายเลข 2 แล้วก็ของสีส้มหมายเลข 4 ค่ะ เพราะว่ามันมี 2 หน่วยนะคะ นี่ครบ 2 หน่วยพอดี หมายเลข 2 สีเขียว 1 หน่วยนะคะ จากนั้นเราก็ระบายสีให้สวยงาม สีไม้ของหนูนะคะ ระบายให้สวยงามกว่าของคุณครูนะคะ อันนี้คุณครูทำเป็นตัวอย่างให้หนูดู เป็นอันเสร็จในข้อที่ 1 วิธีที่ 1 ค่ะ วิธีที่ 2 เราก็ทำเหมือนกันอ้าวแล้วทำยังไงอีกคะคุณครูคะหนูก็ลองสลับสิ่งของดูว่าหนูจะใส่อย่างไรได้บ้างนะคะหนูให้ครบนั่นคือวิธีที่ 2 ค่ะ มาดูตัวอย่างอีกหนึ่งข้อข้อ 2 นะคะ จัดของ 5 กล่องต่อไปนี้ นะคะ สีส้มเมื่อกี้ 2 หน่วยใช่ไหมลูก สีส้ม 2 หน่วย สีม่วง 3 หน่วยนะคะ เดี๋ยวเราอาจจะให้ใส่หมายเลขก็ได้ค่ะ หมายเลข1ให้เป็นของกล่องที่ 1 กล่องที่ 2 กล่องที่ 3 กล่องที่ 4 และกล่องที่ 5 จะได้ไม่มั่วใช่ไหมลูกต่อไปแล้วเราจะใส่อย่างไร ใส่ให้เต็มก่อนเห็นอยู่แล้วว่าหนูจะเลือกใส่อันไหนก่อนนะคะ แต่คุณครูขอเลือกคุณครูอยากได้เลข 3 ค่ะ กล่องที่ 3 สีม่วงเอามาใส่เลย เพราะว่ามันมีครบทั้ง 3 หน่วย ทำได้เลยเสร็จต่อไปอะไรอีกคะหนูอยากได้หมายเลข1ค่ะก็เอามาใส่ได้เลยค่ะหมายเลข1เพราะมันมี2หน่วยเหลืออีก ทีนี้เหลืออะไรอีกหมายเลข2และหมายเลข5ยังไม่ได้ใส่เลย ใส่ลงไปเลยค่ะ ดึงลงมา2หน่วยใช่ไหม เอาสีส้มมาใส่เลยค่ะ2แล้วก็หมายเลข5จากนั้นเราระบายสีดูสิคะว่าเป็นอย่างไร อันนี้ครูขออนุญาตระบายเป็นสีชมพูนะคะหนูจะระบายสีม่วงก็ได้นะลูกนะ ของหนูระบายสีให้สวยงามเลย ต่อไปวิธีที่2ให้หนู เปลี่ยนข้อมูลเอาเองจากด้านบนนะคะ ว่าหนูจะใส่ของอันไหนก่อนลงไปในโบกี้มาดูตัวอย่างข้อ3นะคะ จัดของ6กล่องนั่นเองทำเหมือนเดิม อันนี้เพราะมันเป็น2หน่วยใช่ไหมคะนี่ก็คือกล่องที่1กล่องที่2กล่องที่3ทำไมคุณครูถึงแยกคะลูกเพราะว่าอยากให้รู้ว่า อันนี้มันมีขนาด2หน่วยนะคะ ถ้าคุณครูกั้นอย่างนี้ก็จะเป็นหน่วยเดียวนะคะ เพื่อให้หนูได้เห็นชัดว่าสิ่งของนี้มีกี่หน่วยนะคะ ต่อไปนี่ก็คือกล่องที่4กล่องที่5แล้วก็กล่องที่6จากนั้นหนูก็หยิบลงมาใส่เลยว่าหนู อันนี้มันมีขนาด2หน่วยนะคะ ถ้าคุณครูกั้นอย่างนี้ก็จะเป็นหน่วยเดียวนะคะ เพื่อให้หนูได้เห็นชัดว่าสิ่งของนี้มีกี่หน่วยนะคะ ต่อไปนี่ก็คือกล่องที่4กล่องที่5แล้วก็กล่องที่6จากนั้นหนูก็หยิบลงมาใส่เลยว่าหนูเอาไปใส่ในโบกี้ไหนตัวเลขอะไร แต่หนูจะต้องใส่ทั้งหมด6กล่องตามเงื่อนไขที่กำหนดนะลูกนะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นใบกิจกรรมที่ 1.3 นะคะก่อร่างสร้างบ้านนะคะเขาให้นักเรียนเนี่ย ให้นักเรียนระบายสีลงในช่องว่างนะคะ เพื่อสร้างบ้านตามรูปแบบที่กำหนดนะคะ โดยตัวต่อตรงนี้นะคะ แต่ละชิ้นไม่สามารถหมุนหรือว่าเปลี่ยนทิศทางได้ ใครหมุนถือว่าผิดนะคะ เราจะต้องทำตามเงื่อนไขที่เขาสั่งมาเท่านั้น นี่คือบ้านหลังที่1ของเรานะคะ มีสีเหลืองสีเขียวสีน้ำเงินอนุญาตให้เป็นสีฟ้าได้ ต่อไปก็เป็นสีม่วงสีชมพู แล้วก็สีส้มนะคะ นี่คือชิ้นส่วนที่1 2 3 4และก็5สังเกตนะคะ1และ2เนี่ยคือ1หน่วยนะคะนี่คือ1ช่องเล็กๆนะคะ ถ้าเป็นสีน้ำเงินก็จะมี2หน่วย สี ม่วง2หน่วย หมายเลข5สีส้มก็2หน่วยนะคะ สมมุติว่าเราไม่รู้เลยว่าจะเริ่มตรงไหนก่อน เราใส่ไปได้เลยลูกอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน สมมุติว่าอยากจะใส่สีเหลืองก่อน โอเคค่ะ นี่คือ1หน่วย เอาสีเหลืองมาใส่ก่อนค่ะหมายเลข1นี่คือ1ช่องสีเหลืองนะคะ โอเค ใส่เลยสีเหลือง เศษของหนูสีเหลือง ต่อไปหนูบอกว่าหนูอยากใส่สีส้มค่ะครูคะได้ไหมได้ หมายเลขอะไรลูก หมายเลข5วางอย่างไร ห้ามเปลี่ยนแปลงทิศทางของมันนะคะ หมายเลข5เอามาใส่เลย5กับ5ใช่ไหมใส่อย่างนี้ก็ได้เหมือนครั้งที่ผ่านมานะคะ แบบนี้เราจะได้รู้ตำแหน่งนะคะ อันนี้ก็หมายเลข5ระบายสี เหลืออะไรอีก เหลืออะไรอีกจ๊ะ หมายเลข2ได้ไหมหมายเลข2ลองดูกันสิ หมายเลข2สีเขียว ดูสิจะมีปัญหาหรือเปล่า หนูเขียนหมายเลขเขาก่อนก่อนระบายสีนะคะ เดี๋ยวถ้าหากผิดเดี๋ยวลบไม่ได้นะต่อไปเลข3และหมายเลข4เขาบอกว่าห้ามเปลี่ยนทิศทางค่ะลูก หมายเลข3ถ้าหนูบอกว่าหนูจะใส่แบบนี้ใช่ไหมคะสมมติหมายเลข3หนูระบายสีก่อน คุณระบายสีก่อน3อ้าวแล้วหมายเลข4คะมันต้องขึ้นมาอย่างนี้ตกลงสร้างได้ไหมแบบนี้หมายเลข4สร้างได้ไหมแบบนี้ไม่ได้ผิดนะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องดูก่อนระบายสีนะคะ ใส่หมายเลขให้ครบก่อนนะลูกนะ แบบนี้ผิดเดี๋ยวเรามาดู เป็นวิธีการที่ถูกต้องมาดูเราอาจจะใส่อันนี้ก่อนไหมเดี๋ยวเราใส่หมายเลขก่อน ใส่หมายเลขไหนก่อนหมายเลข3ดีกว่าเนาะแบบนี้นะคะ ต่อไปใส่หมายเลข1กับ2ได้ไหม1กับ2ได้ค่ะช่องนี้นะคะ ต่อไปหมายเลข4แล้วก็หมายเลข5เรามาระบายสีกันดูสิคะ